สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ มื้อนี้ตามสไตล์บ้านนอก สิพามาเบิ่งถนนหนทางเนาะ ถนนหนทางของบ้าน บ้านข้อย ตะเว็นยามแลงๆ มันอาจสิส่องเนาะ มันอาจสิเหลื่อมตา คันรถหนีสวน รถสวนมากะมันสิเป็นขี้ฝุ่นเนาะ ขี้ฝุ่นไงเนาะ หมู่บ้านเป็นตามหมู่บ้าน เป็นบ้านนอกเนาะ ก็เหลื่อมตาเนาะ เหลื่อมตะเว็นกะขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเป็นอยู่ช่วงยามแลงๆเนาะ มันอาจกะขี่รถสวนมาทางนี้เนาะ หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็ยังบ่ทันมีเส้นทางที่ว่าดีนะ นี่ถ้าเป็นยามฤดูแล้งเนาะ มันก็สิทางก็บ่เปื้อน คันฤดูฝน ฤดูฝนมันก็ทางเปื้อนเนาะ ไปยากเนาะ ไปยากมันมื่นเนาะ รถก็บ่ค่อยหลายดอกรถ เพราะว่าเป็นบ้านนอก บ้านนอกหลายเนาะ บ่มีเซเว่น บ่มีร้านขายเนาะ เป็นไฮ่ เป็นท่งไฮ่ท่งนา ท่งไฮ่ท่งนา แล้วก็มีป่าเนาะ มีป่าไม้ ทางขี้ฝุ่นไงเนาะ ມີຝູງງົວ. ໝູ່บ้านที่ยังบ่มีการพัฒนาหยังขึ้นเนาะ บ่พัฒนาหยังก็ซ่าง ขอแต่พัฒนาเส้นทางเนาะ ข้างทางนั่นก็มีแต่ฮั้ว ฮั้วเขาสิอ้อมไปอ้อมนา พุ้นนาไผนามัน ฮั้ว สุดยอดเนาะ ตะเว็นยามแลงเนาะ